อ้าวนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย อ๋อตื่นเต้นจังเลยอ่ะ นี่คืออาเลียสและเกรซ ว้าว ดูสิ checklist งั้นมาเริ่มกันเลยนะ ที่ทรงผมก่อน เรียบร้อย เอาแล้วต่อไป โอเคอืม นี่ไงล่ะ <laughs> ว้าว สีชมพูอ๋อดีจัง perfect โอเค เรียบร้อยแล้ว อ๋อเอาไหนต่อดีนะ อันนี้เหรอ โอเค โอเค ได้เลย นี่ใส่ตรงนี้เลยนะ
Wow!
ว้าว ตกแต่งซะหน่อย <laughs> สวยเลยใช่ไหม เอาล่ะ ไปกันต่อเลยจ้ะ
Let's go!
เฮ้ยเกรซทำอะไรนะ เอามาแล้วมาแล้วเหรอ
Wow!
เฮ้ย มาเล่นกัน
Yes!
ฮะ อะไรเนี่ย LaLiLu ช่วยหน่อยสิ ได้เลยจ้ะ เอาเลยไหนขอดูหน่อย <laughs> น่ารักจริงๆ ฮะ นี่ มาเล่นกัน โอเคได้เลย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะมันของฉันนะ เอามานี่นะ เอ้ย เอามานี่อ่ะ ปล่อยนะโอ้ไม่นะ มันขาดแล้วอะทำไมเธอทำแบบนั้นอะเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ โอ้นี่ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ ใช่ นะไม่เป็นไรนะ ฮะ ได้ด้วยเหรอเนี่ย
Wow!
ฉันขอโทษ ฉันเองก็ขอโทษ ดีกันแล้วใช่ไหม เป็นพี่น้องก็ต้องเข้าใจกันและกัน เอาเจ้าสองนี้มาเลย อะไรอยู่ข้างใน โอ้ นุ่มจัง ดึงออกมาเลยจ้า นี่ทีนี้ก็ทำตามนี้เลยนะ โอเคแบบนี้แหละ <laughs> แล้วก็ใส่ตา ติดจมูกได้เลย โอ้ น่ารักอ่ะ นี่ใส่ตรงนี้นะ แล้วก็ใส่หู เอาล่ะไปเลย นี่ไง พันเลยนะจ๊ะ โอ้แบบนี้ นี่ไง แล้วก็พันตรงนี้ต่อ นี่ทำตรงนี้ด้วย ใส่หัว ตกแต่งให้สวยงาม เอานี่จ้ะ ขอหน่อยนะ เอาได้เลย ขอบใจมากเลยจ้ะ เฮ้ยสาวๆ Happy Birthday นะ นี่จ้า ขอบคุณนะคะ เย้ ดีจังเลย ฮะคืออะไรนะ What's it? ไอ้ไม่เป็นไรหรอกนะเปิดเลย ว้ อะอะไรน่ะ ว้าวหมาน้อยเหรอ ทีนี้เราก็เป็น best friend <laughs> เดี๋ยวนี่เซ่ฮะเดี๋ยวก่อนฉันเองก็อยากเล่นนะ เฮ้ย หาน่ารักอ่ะ นี่จักรจีนะ เฮ้ยจะไปไหนอ่ะฮะนี่ทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะงั้นปั้นเลย ปั้นให้เป็นลูกบอลก่อนนะแล้วก็ใส่ตรงนี้ ใส่หัว ทำให้เป็นหมวก แล้วก็ทำตรงนี้ต่อ นี่ไง เอาใส่เลย นี่นี่ใส่ตรงนี้ด้วยนะเอาแล้วก็เอาสีมา ใช่แล้ว แล้วก็ทำปาก ตกแต่งด้วยโบ เรียบร้อยแล้วเลยจ้ะ ว้าวทำเป็นกล่องเอาใส่เข้าไปเลย ติดสติกเกอร์ ดีจัง เอาและนี่ก็คือตุ๊กตา ว้าวมาแล้วของเยอะจังเลยไป อันนี้ก็สวยนะอันนี้ก็สวยอ่ะฉันอยากได้เนี่ยและเธอ ว้าวอะไรเนี่ยสวยจัง โอ้ น่ารักอะ เดี๋ยวก่อนฉันเองก็อยากได้นะเอามานี่ นั่นมันของฉันน่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ งั้นเรามาแบ่งกันก็ได้ใช่แล้วแบ่งก็ดีนะ น่ารักจัง ใช่มีโบด้วย สาวๆดูสิจ้านี่ไง
Wow!
เย้ทั้งสองคนมีตุ๊กตาเหมือนกันเลย <laughs> ดีจังไปโตกันได้แล้ว เอาได้เวลาทำผม เอางั้นตัดก่อนเลยใช่มาสระผมเลยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่แชมพู <laughs> นี่แบบนี้ เอาแล้วบีบน้ำออกอ่าผ้าเช็ดตัว ใช่แล้วใช่แล้ว เป่าเลย จากนั้นก็ทำผม ระวังนะ perfect อ้าวเราจะต้องใช้เจ้านี้นี่จ้ะ ตัดเลยนะ เรียบร้อยอ่ะลองใส่ดู
Amazing!
อ่าต้องใช้กาวร้อน ใช่แล้วแปะไว้เลย นี่เอาผ้ามาด้วยนะ นี่ไงตัดตรงนี้ ทำตรงนี้เป็นลวดลาย ตัดเลยนะจ๊ะ ว้าว ตกแต่งเลย อ่าใส่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เอาสติกเกอร์มาด้วย น่ารักดี นี่แหละใช่เลย อ่าถุงเท้า โหรองเท้า นี่จ้าติดตรงนี้ อ้าวตรงนี้ด้วยนะ <laughs> ทาลิป โอ้กระเป๋าได้แล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าชอบลุคนี้คอมเมนต์ด้วยนะว่าสวยขนาดไหน ปะ หวัดดี ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เอาหวัดดี พี่ฉันล่ะ เอาเกรซหวัดดีจ้าเธอสวยจังเลยนะเธอเองก็เหมือนกันเอานี่อะไรอะ ว้าวบันนี่เหรอน่ารักดีฮะแล้วนี่ไปเอาจากไหนมาเนี่ยว้าวสวยจัง ฮะขอบใจนะทุกคนนี่กินไหมเอ้า
Yes.
ดูนั่นสิเออไปกันเถอะ
Yay!
โอ้ขอสี่ที่ค่ะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองได้เลย อ่าใส่น้ำตาล แล้วก็ม้วนม้วนม้วนเรียบร้อยขอบใจจ้ะ ขอบคุณมากเลยนะฉันชอบสีนี้แหละ ทานให้อร่อยนะ เฮ้ยเจ้าเป็ดนั่นมาจากไหนอ่ะ เออเออเฮ้ยนั่นมันของฉันนะ เฮ้ยนี่เอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะเป็ดบ้า <laughs> เดี๋ยวฉันจะไลฟ์ต่อนะสวัสดีค่ะทุกคนดูนี่สิจ๊ะ โอ้ยไม่นะเจ้าเป็ดมุ้ย <laughs> ไหนดูสิ เออหรือว่าเราจะทำโรลเลอร์สเก็ต ขอใช้สีนี้ เสียบเข้าไปเลยนะ เอาลูกโป่งมา ตัดเลยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่เข้าไป เรียบร้อย ว้าวใส่กาวร้อน จากนั้นก็ทำให้มันเรียบนี่ไง โอ้จุ่มลงไปแล้ว มันแข็งแล้วล่ะ นี่ก็ตัดได้ ชึบ ใส่สีเคลือบสักหน่อยอะนะ แล้วก็ตามด้วยกากเพชร อ่าเรียบร้อย เอาติดไว้เลย ตกแต่งนะ เรียบร้อยแล้วเลยจ้ะ ฮะขอบใจ
Amazing! Yay!
โอ้เอเลียส
Hi!
ฮะนั่นอะไรอ่ะสวยจังเลยใช่ฉันเพิ่งซื้อมา ว้าวเกรซเธอทำได้ดีมากว้าวสุดยอดชะดา ดีจังฉันขอลองบ้าง ฮะมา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 โอ๊ย ไม่เป็นไรหรอกค่อยๆนะ เอาล่ะยืนตรงนี้ ค่อยๆล่ะเดี๋ยวเธอก็ทำได้เอง ฮะมันสูงจังไม่เป็นไรหรอกเธอทำได้ไปเลย เย้ไปกันเลย เอามาไปเร็วเข้าได้เลยจ้ะ ว้าวดีจังเลย เยี่ยมเลยนะ เอานั่นนะสิ ว้าวอะไรอ่ะเออขอบใจนะจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นก็มาทำกระเป๋าเมคอัพกัน ตัดกระดาษโฟมเลย ทำที่จับกัน เอาแล้วติดตรงนี้ ช่วยหน่อยนะ อ้าว perfect ทีนี้ก็ใส่ตรงนี้ต่อ โอเคเรียบร้อยแล้ว เลือกสีเลยมะ อ้าวสีนี้เหรอ โอเคตัดเลย สุดยอด นี่ติดตรงนี้เลยนะ ว้าวใส่ตรงนี้ด้วยแล้ว แล้วก็ใส่กระจก <laughs> สวยจังเลย อันนี้จ้า อ๋อขอบใจนะ
Wow.
ว้าวกระเป๋าเมคอัพเหรอดีจังเลย ฮะอะไรเนี่ย โถ LaLiLu ช่วยหน่อยสิโอเค ชาดา ว้าวสวยจังเลยอ่ะนี่มาแต่งหน้ากันมา ได้เลยอ๋อขอบใจนะจ๊ะ งั้นฉันจะเป็นแบบให้เธอนะ อ๋องั้นเอาสีนี้ แล้วก็อันนี้ด้วยอ๋อนี่ไง นี่ทาเล็บนะ ได้จัดไปเลยโอ้
I like it.
ฉันรู้ว่าเธอชอบสีนี้ เป็นไงบ้าง สวยอ่ะช่วยแต่งหน้าให้หน่อยสิได้สีล่ะสีฟ้าโอเคจัดไป
Okay.
มาสคาร่าละจ๊ะ
Hey!
อ๋อจริงด้วยอ๋อขอบใจนะ ฮะนี่สวยหรือเปล่า ว้าวมันดูดีจังเลยฉันชอบ มากๆเฮ้ยสาวๆได้เวลาแล้วนะ
Thank you.
อ๋ออ๋อเฮ้ย นี่เปิดซาลอนกันอีกแล้วเหรอค่ะ โอเคเชิญนั่งเลยค่ะโอเคจ้ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะสวยแล้วล่ะค่ะอ้าวจัดไปเลยเป็นไงคะ
Wow.
ได้เวลาไปโรงเรียนแล้ว อ่ะตัดเลยตัดเลย พับได้เลยนะ ใช่แล้วใส่ซิป อ่าแล้วก็ตัดตรงนี้ โอ้เยี่ยมเลย แล้วก็ใส่ไว้ตรงนี้ นี่ไง ทีนี้ก็ใส่ตรงนี้ด้วยนะ เอาแล้วตกแต่ง ตัดหูเลยนะจ๊ะ เอาว่าตา เอาเอาไหนดี อันนี้เหรอ ว้าวเยี่ยมจังเลย เอาลองใส่ดูนะ นี่จ้าปัดแก้มซะหน่อย แล้วก็ใส่ตรงนี้นะ อ๋อห้อยเลย อ้ามาแล้วมาแล้วเสร็จแล้วละจ้า สาวๆได้แล้วขอบใจนะ อ๋อโอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว นี่เธอได้เวลาไปโรงเรียนแล้วล่ะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ เธอทำอะไรอ่ะ ฮะเฮ้ยสวยแล้วจะสายแล้วเหรอเนี่ย แงอยู่แล้วดูนี่ ฮะกระเป๋าสวยจัง
Wow.
ขอบใจนะ ไปเร็วเข้าเดี๋ยวก็สายหรอกโอเคโอเค เอ้ยเอาอะไรไปดีอะ เฮ้ยเอเลียสได้เวลาแล้วเร็ว เปิดเลย นี่ใส่สมุด แล้วก็อ๋อใช่อันนี้เหรอ อ๋ออย่าลืมนะแล้วก็นี่ด้วยแล้วก็เจ้านี่ด้วยฮะขอบใจเอานี่ไปด้วยนะเออมันเต็มแล้ว
Okay.
ปิดแล้วนะ เรียบร้อย ไปกันได้ละ นี่พร้อมยังพร้อมแล้ว
Yeah.
สวยจังเลยนะเธอไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้เร็วจังเลย เกรซได้เวลาแปลงโฉม นี่จ้า ปิ๊ง มัดผมก่อนเลย นี่หวีก่อนนะ
I like it.
แต่ตรงนี้หน่อย อ๋อสีนี้เหรอ ฉันว่ามันไม่เข้านะ ใช่แล้วใส่กลิตเตอร์เลยแล้วก็ใส่เจ้านี้ ว้าวมาแล้ว เอาผ้ามาเลย แล้วก็ทำ pattern วาดตรงนี้นะ ตัดเลยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ตรงนี้ หยอดกาวเลย สุดยอด จากนั้นก็เย็บเลยนะ อันนี้ ฮะตกแต่งซะหน่อย ว้าวดูดีจัง เราจะตัดครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาตรงนี้มา อันนี้พับเลยนะ สวยมะ แล้วก็ใส่เลย ตกแต่งหน่อย อย่าลืมนะ นี่ไงเรียบร้อยเอาใส่บูท ตกแต่งตรงนี้ ฮ่าแล้วก็ตรงนี้ใส่ต่างหูด้วยนะ ว้าวเกรซได้เวลาแล้วไปเร็วเข้า มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยหวัดดี
Hello.
ว้าวสวยจังเลยอ่ะ ฉันรู้ เราต้องอ่านหนังสือนะ เอ้ยเดี๋ยวค่อยอ่านก็ได้นะไปกันเถอะ ว้าวว้าวสุดยอดไปเลย เฮ้ยมาแล้ว
Yay!
<laughs> ไปเร็วมาเต้นกัน
Yay!
เฮ้ยเธอเบาๆหน่อยจะได้มะ อะไรกันเล่าน่าเบื่อออกมาแดนซ์กันมาดูนี่สิ
Yippee!
เอาเปิดเลยนะ ว้าวสุดยอดเลย ฮะนี่เธอปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ ฮะไม่ชอบเพลงนี้เหรอได้เดี๋ยวจัดให้แบบนี้ล่ะฮะสุดยอดเลย ฮะดีจังมาแดนซ์กัน อ้าวได้เวลาแล้วมาทำ headphone กัน ดัดตรงนี้ แล้วก็ใส่กาวร้อน เรียบร้อย ติดไปตรงนี้เลยนะ เอาแล้วก็หู ตัดเลยนะจ๊ะ แล้วก็ติดตรงนี้ อ้าวแล้วก็เอาเพชรมาด้วยเรียบร้อย เอาไหนดีอ่ะ อันนี้เหรอ แล้วก็ติดไมโครโฟน ได้แล้วเรียบร้อยล่ะ นี่จ้ะ เฮ้ยพร้อมมา พร้อมแล้วเลยจ้ะ แต่ว่าตื่นเต้นจังเลย ไม่เป็นไรหรอก เราทำได้อยู่แล้ว โอเคได้ งั้นไปเลยนะ Hello welcome ค่ะ ว้าว สุดยอดเลย ใช่แล้ว เพลงนี้ให้คุณนะคะ ขอบคุณนะทุกคน ดีจังเลยที่ฉันมีเธอ
Yay!
ชอบวิดีโอนี้มาก อย่าลืมกด subscribe นะจ๊ะ